สบายดีสวัสดีค่ะ ขอสบายดีมือเดียวเด้อ <laughs> เพราะว่าถือกระเป๋า มื้อนี้เนาะเจนกลับมาอยู่ที่นครนายกอีกแล้ว คือปีนี้คือมานครนายกแบบดูแฮงมาบ่อย มานครนายกบ่อยมาก เป็นครั้งที่3นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ก็คืออัน อ่ะเจนขอว่าเป็นภาษาลาวเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นที่เพิ่นทักมาเป็นคนลาว ก็คือมีเอื้อยผู้หนึ่งที่เพิ่นอยู่นครนายก แต่เพิ่นเป็นคนลาวเพิ่นมาจากเชียงขวาง มาจากลาวแท้ๆสปปลาวเลย เพิ่นได้ทักไปหาเจนบอกว่าน้องเจน มื้อวันที่16นั่นวันที่16กันยานี่เนาะเพิ่นก็จะมีทอดผ้าป่ามีเขาเจ้าเอิ้นหยังสถานทูตเอกอัครราชทูตลาวหั้นนะที่ประจำอยู่เมืองไทยน่ะเพิ่นก็จะมาร่วมทอดผ้าป่านำเพิ่นก็เลยชวนมาเฮ็ดบุญทอดผ้าป่านำมื้ออื่น ก็คือเป็นมื้อวันที่16ค่ะแหละ คือเอื้อยเพิ่นบอกว่าอันถ้าสมมุติว่ามานะเพิ่นก็สิมีแบบว่าอันเพิ่นนั้นมีโฮมสเตย์น่ะแนะนำเนาะแนะนำเจนว่าแบบบรรยากาศดีแฮงบรรยากาศดีคือดีนะเจนอาจแบบว่าอาจจะแบบเป็นงามๆอะนะเจนบ่ได้คิดว่าแบบว่า พอมาฮอดแล้วเป็นทุ่งนาแบบนี้เลยเจนมักแฮงคือแบบ feel มานอนนานอนเถียง แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้พักห้องใดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องเด้อแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้อยู่ห้องใดแต่มาวางจอดรถนะเห็นทุ่งนาแล้วก็ดีใจแหละ <laughs> ดีใจสุดๆเลย ตอนนี้ก็เจนก็จะพาทุกคนไปเบิ่งห้องพัก เป็นห้องพักมื้อนี้เนาะ
ชื่อว่าเรือนสตางค์มันเขียนว่าเรือนสตางค์
เรือนสตางค์ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงเด้อนี่ก็จะเป็นแบบว่าทรงไม้แต่มื้อนี้นะฝนตกแหน่ก็เลยค่อนข้างที่จะเปียกค่อยๆย่างเด้อจังนะพลาด ใครจังได๋ล่ะวันนี้ เปิดจังได๋ล่ะอ๋อ บ่ว่าสิหาดาวหกดาวก็เปิดประตูบ่เป็นคือเก่า ป้า ดูไปห้องน้ำแบบนี้เลย งามแฮง วันนี้คิดว่าเบิ่งเนี่ยบรรยากาศแบบคือนอนเทียงนาพวกแม่ติดกับแบบว่าเขา เขียวงามแท้งามหวานทั้งนั้นก็จะเป็นแบบก็จะเอิ้นหยังเป็นเขา
เขา
พูน่าเป็นนันหมอกขึ้นบรรยากาศดีแห้ง อันวางเจนมาผักนี่ชื่อว่ารสลินโฮมสเตย์อยู่ที่นครนายกเด้อนี่
อืม
บรรยากาศแบบนี้เลย เป็นบรรยากาศที่แบบ อันเอื้อยเพิ่นบอกว่า อันเอื้อยเพิ่นบอกนะเพิ่นบอกว่าบรรยากาศดีแห้งน้องเจนแต่เพิ่นเว้าภาษาลาวกับเจนเด้อแต่เจนหักบ่ยังบ่ได้แบบฮู้ว่ามันต้องแบบติดธงหน้าไปสินะพอมาฮอดแล้วป้าติดธงหน้าแบบนี้ก็คือแบบว่า นี่แหละบ่อยากเมื่อเลย คือบ่อยากเมือแท้นอวะ
ดูที่นอน
อันนี้ที่ว่างนอนก็คือแบบ ใหญ่แฮงหา มีหาว่างนอนแต่ว่างอันนี้แม่นพักได้ห้าคน
อืม
ห้องนี้แม่นพักได้ห้าคน ราคาคือแบบ ทุกคนอันให้ทายว่าห้องนี้แบบ ห้องใหญ่ปานนี้แล้วก็นอนหลายคนปานนี้สิจักบาท ให้ทาย
ห้องแอร์พร้อมเด้
ห้องแอร์พร้อมเด้
มีห้องน้ำในโต
มีห้องน้ำในโตพร้อมเด้
มีทีวีให้เบิ่งมีตู้เย็น
มีทีวีให้เบิ่งมีตู้เย็นมาเบิ่งตู้เย็น หลายแท้หลายว่า อันนี้บ่ให้
เอาห้องน้ำไหมดูห้องน้ำดูดิเป็นจังได
ไปเบิ่งห้องน้ำ ใครจังไดอ๋อโอ้ยยังไงเนาะ นะอันนี้ห้องน้ำในข้างใน นะ
อ่างอาบน้ำ
แบบคล้ายๆแบบมาบ้านโฮมสเตย์ค่ะนะนี่นะ มีห้องน้ำใหญ่กว้างขวาง นะ
ฝักบัว
มีฝักบัว
อ่างน้ำอุ่น
มีเครื่องเย็นน้ำอุ่นน้ำอันนั้นให้พร้อม บรรยากาศดีแฮงติดทุ่งนาหาไสได้ นี่ว่างนี่ว่างเดียวเด้อนี่เด้อ
เจนมาอยากเมือบ้านแล้วทีนี้
บ่อยากเมือมานั่งแบบมานั่งอยู่จังซี่เด้มานั่งอยู่จังซี่ยามมื้อเช้าก็จังนั่งเบิ่งจังซี่เด้แบบนี้เด้ก็คือแบบว่า แบบคือเถียงนาเฮาโอ้ยมื้อใดเด้ข้าวสิสุกสินะ <laughs> มื้อใดเด้ข้าวสิสุกสินะ นี่ก็ปลาบ่อนนี่ก็เลี้ยงปลาได้หลายเติบอยู่ได้นี่เบิ่งทรง
เดี๋ยวค่อยพาไปดูรอบๆนะ
เดี๋ยวเจนจะพาไปเบิ่งแบบรอบๆเด้อนี่คือแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟอยู่ในห้อง
เพิ่งมาถึง
แล้วก็มาฮอด
จริงๆอยู่ห่างจากวัด
วัดสะแกซึงแค่1 โล
แล้วก็ใกล้ๆกับ
แล้วก็วัดลำบัวลอย
ลำบัวลอย6 กิโล
ลำบัวโลหกลำวัดลำบัวลอยที่อัน จระเข้อันเด้ที่เขาไปอาบน้ำจระเข้นั่น ห่างแต่6
อืม
กิโล
อืม
ถ้าไผมาลำบัวลอยอ่ะก็นี่
ลองมาพักที่นี่ดู
ลองมาพักที่นี่เบิ่งเด้อเบิ่งแน่บรรยากาศดีแฮงพุ้นนะอันนั้นเพิ่นเอาจากเขาใหญ่เขาใหญ่เด้อ
เขาใหญ่
เขาใหญ่พุอันนั้นเขานั่นเป็นเขาใหญ่
อืม
อาจจะเป็นเขายังบุแหละลืมสื่อ
ลืมชื่อ
ลืมสื่อ
เออเดี๋ยวค่อยขึ้นชื่อให้
<laughs> จื่อแต่เขาใหญ่อะนะเอิ้นดูอยู่ก็เลยจื่อได้
อืม
แน่โอ้ยเนาะเป็นตางามแถมเนี่ยเขาเพิ่นน่ะงามงาม สะออนเนี่ยคิดฮอดเนาะคิดฮอดบ้านยามนี้ก็เขาอยู่บ้านก็จะประมาณส่ำนี้แหละ เขาอยู่บ้านแม่เจนนะอยู่ลาวค่ะนะตอนนี้เนาะและตอนนี้นะคะเจนก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไปทอดผ้าป่าในวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า อันนี้เป็นแบบว่าสุดลาวเลย นี่ ก็จะแต่งตัวแบบนี้ <laughs> และนี่เจนจะพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางเทิงก็จะแบบเห็นวิวแบบวิวทุ่งนาแล้วก็วิวภูเขางามๆเด้อแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปกินอาหารตอนเช้าพร้อมเพื่อที่จะแบบต้อนรับอันสถานเอกอัครราชทูตที่เพิ่นมา ที่จะไปทอดผ้าป่าพร้อมกันในมื้อนี้เนาะ เหยียบหยังบ่ ນີ້ບັນຍາກາດ ແບບວິວງາມແຮງພຸ້ນນະ ວິວທົ່ງນາ ໝອກກຳລັງຂຶ້ນ ໂອ້ ງາມບັກຢ່າງຄັກພຸ້ນນະ ວິວແບບທົ່ງນາງາມໆ. ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນແບບວ່າເຂົາ ໝອກກຳລັງຂຶ້ນຍາມມື້ເຊົ້າ ບັນຍາກາດດີແຮງ. ມາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງແບບວ່າເປີດແອ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເປີດແອແຮງ ເພາະບັນຍາກາດດີ ທຳມະຊາດ ໄດ້ທຳມະຊາດ ກິ່ນອາຍຂອງທຳມະຊາດອີ່ຫຼີ. ເບິ່ງແດ່ ເປັນຄອງ ເປັນນັ້ນນ້ຳ. ເພິ່ນວ່າຍາມເດືອນ 11 ປະມານພະຈິກາ ເຂົ້າກໍເລີ່ມແບບວ່າຊິສຸກຫັ້ນນະ ກໍຈະງາມເປັນອີກແບບໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ກໍເຂົ້າກຳລັງຂຽວ ກໍຈະຂຽວຂະຈີແບບນີ້ເລີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຈະມີທັງແບບວ່າເວົ້າທັງພາສາລາວ ແລະກໍພາສາໄທນຳເດີ ເພາະວ່າມີສຳພາດທັງເອື້ອຍເພິ່ນທີ່ວ່າເປັນຄົນລາວເນາະ ເຈນກໍຈະເວົ້າເປັນພາສາລາວ ແລ້ວກໍນຳເຂົ້າກໍຈະເປັນພາສາໄທ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນທີ່ແບບຕິດຕາມທາງຊ່ອງຢູທູບ Mok Warunphat ກໍອາດຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາລາວເບິດທຸກຄຳຫັ້ນນະ ເຈນກໍເລີຍຊິເວົ້າພາສາໄທແດ່ ພາສາລາວນຳຊີ້ນະ. ນີ້ຈະພາໄປເບິ່ງທາງໃນເດີ. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດທາງໃນທີ່ເປັນຫ້ອງແບບວ່າ ມີເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫ້ອງຈັດລ້ຽງ ແຕ່ວ່າສາມາດຮ້ອງຄາຣາໂອເກະໄດ້ <laughs> ຊິຮ້ອງຈັກໂມງກໍໄດ້ເພິ່ນວ່າ. ນີ້ກໍຈະເປັນອາຫານຕອນເຊົ້າ. ອັນນີ້ຈະເປັນກິນກັບເຂົ້າຕົ້ມ ແລ້ວກໍຈະມີປາທອດ. ມີຫ້ອງນີ້ອີກ. ນີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງທີ່ແບບວ່າ ແມ່ນ ກິນກາແຟ ຫຼືວ່າມາ ຖ້າສົມມຸດວ່າມາຄອບຄົວໃຫຍ່ກໍສາມາດໃຊ້ຫ້ອງນີ້ ສອງຫ້ອງນີ້ໄດ້ຫັ້ນນະ. ທາງໂຮມສະເຕເພິ່ນກໍມີແບບບໍລິການອາຫານເຊົ້າ ແລ້ວກໍອາຫານຍາມມື້ແລງໃຫ້ນຳ. ບັນຍາກາດດີແຮງ ແບບວ່າເໝາະກັບການແບບພັກຜ່ອນທີ່ແບບຢາກເອົາໂຕເຮົານີ້ແບບວ່າ ແບບອອກມາຈາກ ສົມມຸດວ່າໃຜເມື່ອຍເນາະ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเหนื่อยจากการทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบอยากพักผ่อนแบบสไตล์ทุ่งนาธรรมชาติ เหมือนนอนนา เหมือนนอนเถียงนา ฟังเสียงกบเสียงเขียด ที่นี่คือแบบแนะนำเลยนะคะ ที่โฮมสเตย์รสลิน รสลินโฮมสเตย์ ที่จังหวัดนครนายกนะคะ จะเป็นลานจัดเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะมีบรรยากาศแบบนี้เลย นั่นคือแบบว่าที่เห็นอยู่นั้นก็คือเป็นเขาชะโงก แล้วก็เขาใหญ่นะคะ นี่ที่จังหวัดอีหยังเกาะ เขาใหญ่อยู่จังหวัดโคราชบ่ นครราชสีมานั่นเอง ແລ້ວເຈນກໍຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ ແຕ່ວ່າເຫັນຢູ່ກໍຄືຊົງຊິງາມເນາະ. ກໍຄືທັງເບິດເນາະ ทั้งหมดอยู่ใน โฮมสเตย์นี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ห้อง มีทั้งหมดคือ 6 ห้อง สามารถแบบว่าจองมาก่อนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเต็ม <laughs> ต้องจองมาก่อนล่วงหน้า
เจ้าของใจดีมาก
เจ้าของใจดีมาก บอกเลยเจ้าใจดีมาก คือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าน้องเจนมีเพื่อนนะ แบบว่ากำเงินมาแค่คนละ 800 นะ มีอาหารตอนเย็นให้ อาหารเช้าให้พุ้นนะ ห้องคาราโอเกะได้พุ้นนะ <laughs> เจ้าของใจดีแฮง แบบว่าห้องคาราโอเกะ มีห้องอันให้ห้องคาราโอเกะพร้อมพุ้นนะ และตอนนี้นะคะ เจนก็จะพาทุกคนไปสำรวจดูบรรยากาศข้างในของรีสอร์ทนะคะ อันนี้ตรงข้างหน้าเรานี้นะคะ เป็นสระบัว ตอนเช้าบัวก็จะเบ่งบาน สีชมพูแบบสวยมากเด้อ และนี่จะเป็นอันบ่อปลา เขาเจ้าเอิ้นหยัง ปลาหมึก 20 กว่าโตพุ้นเด้นี่ 20 หรือ 200 นี่แหละ <laughs> ถ้าเว้าผิดก็ขอ เพิ่นเลี้ยงไว้เนี่ยนี่ ดีดี นี่ไผฮู้จักหมากอันนี้แน่ เขาจะเอิ้นเสาวรส แต่อันภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าหมากหนอด
หมากหนอด
แม่น ภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าหมากหนอด อันตอนมาทำอิดน่ะก็บ่ได้ฮู้ได้ว่า เอ้ย เขาเจ้าเอิ้นว่าหมากสับปะรด เอ้ย หมาก <laughs> เสาวรส ของบ้านเฮาเอิ้นแต่หมากหนอด หมากหนอด โอ้ย มื้อนี้อีหยังอะนะ กบบ่ พัวเลย บรรยากาศ มื้อนี้ดอกบัวงามแท้งามว่า แม่น จะมีเป็นบ้านแบบว่าอันแต่ละหลังละหลัง นี่ มันก็จะได้แบบอันบ่ได้ติดกันหั้นนะ แบบเป็นหลังไผหลังมัน หลังพุ้นก็จะเป็นหลังที่แบบว่าอันห้องใหญ่ ห้องใหญ่ ติดทุ่งนา นี่ก็จะเป็นแบบว่าติดอัน เขาจะเอิ้นติดหนองบ่ ป้า หมากหอย หน่วยบักใหญ่ๆ พุ้นนะ โคโลอยู่ อ้าว มื้อนี้ปลา ปลาลูกคอกบ่นั่นน่ะ ยุบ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 อยู่ ตาสะออน นี่ อันนี้ก็อัน นี่ ต้นอันนี้ก็คืออันบ้านอันภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นว่าอันหมากต้อง เอ้ย หมากหยังเกาะ หมากกะท้อน แต่ภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าหมากต้อง หมากต้อง นี่มีฮอดหมากสีดงสีดา นี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่ง บรรยากาศ ยามมื้อเช้าก็มื้อนี้เพิ่นมีระเบียงให้ทุกห้องเด้อนะ มีระเบียงให้ทุกห้อง เพิ่นจะแบบว่ามีเพิ่นเลี้ยงกบไว้ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงไว้กินเด้อ เพิ่นเลี้ยงไว้แบบว่าเลี้ยงไว้เบิ่ง เลี้ยงไว้ดูนะคะ โอ้ย มีไหน้ำ ຄັກເນາະ. ຕົ້ນໝາກຫຍັງ ຕົ້ນໝາກມ່ວງ. ນີ້ກໍຈະເປັນບ້ານອີກຫຼັງໜຶ່ງ ກໍຈະຢູ່ຫ່າງໆກັນ ແຕ່ມີແອທຸກຫ້ອງ. ໂອ້ຍ ມາເບິ່ງ ມື້ຄືນນີ້ຝົນຕົກຕິບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ມາເບິ່ງກົບ ມາເບິ່ງກົບ ມາເບິ່ງກົບ. ປ້າ ມີທັງກົບ ມີທັງຫອຍ. ນີ້ນະ ນີ້ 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 ໂຕນີ້ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ນີ້ເດ້ ຜູ້ ໂຕຜູ້ໃຫຍ່. ປ້າ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງທາງພີ້. อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ นี่เป็นห้อง นี่มันจะมีแบบนี้ให้เลย บรรยากาศโคตรดีนะ อยากบอกว่าราคาแบบว่า 800 บาทต่อ 1 คืน ມີອາຫານຍາມມື້ເຊົ້າໃຫ້. ກຳເງິນ ຖ້າສົມມຸດວ່າມາກັບໝູ່ສອງຄົນ ກຳເງິນຄົນລະ 400 ປຶກໃສ່ກັນ 800 โอเคเลย ນີ້ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ໂຕກົບ ໂຕກົບ. ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າພຸ້ນນະ. ເຂົາເຈົ້າລ້ຽງ ເພິ່ນວ່າລ້ຽງບໍ່ໄດ້ກິນ ຄັນຢາກກິນກໍຊິໄປຊື້ທາງນອກ ລ້ຽງໄວ້ ໄວ້ເບິ່ງ ເຈົ້າຂອງເພິ່ນລ້ຽງໄວ້ດູนะคะ ມີໝາກຫອຍພ້ອມນີ້. ໂທ້ ແບບວ່າຊິນກັບຄົນ. ອັນນີ້ຈະພາໄປເບິ່ງໃນຫ້ອງທາງໃນເດີ້. ນີ້ຂ້າງໃນ ນີ້ກໍຄືຫ້ອງນອນໄດ້ສອງຄົນ ມີແອ. ນີ້ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍໃຫຍ່ໂຕ ມີຕູ້ເຢັນໃຫ້ພ້ອມ ມີຕູ້ເย็ນให้นะคะ นี่ ข้างในก็จะมีเป็นแบบน้ำดื่ม ภายในห้องน้ำ ໂອ້ຍ ກວ້າງແທ້ກວ້າງວ່າພຸ້ນນະ ຫ້ອງນ້ຳ ວ້າ ຫ້ອງນອນ. ມື້ນີ້ກໍມາໃນແບບໃນທີມສາວລາວ ນອນໄດ້ສອງຄົນພຸ້ນນະ. ບັນຍາກາດດີ ຫ້ອງນອນກວ້າງຂວາງ. ອາກາດຍາມມື້ເຊົ້າກໍຈະມານັ່ງນີ້ເດ້ ກໍມານັ່ງເບິ່ງນີ້ນະ ເດ້ ມານັ່ງຫວ່າງນີ້ ກໍຈະເບິ່ງດອກບົວແມ່ນບໍ່ລະ? ກໍຈະເບິ່ງ ແຫງນໜ້າໄປດອກບົວ ເມື່ອຍໆແດ່ກໍຍ່າງມາເບິ່ງກົບ ບາດນີ້ຫັ້ນນະ. ນີ້ນະ ກົບກໍເບິ່ງແດ່ ນັ່ງຕົບໂຄບໃຫ້ເບິ່ງຄັກແນ່ອີ່ຫຼີ.
และสำหรับวันนี้นะคะเจนก็ได้พาแบบว่ามาดูบรรยากาศข้างในรีสอร์ท ถ้าใครอยากมาเที่ยวนครนายกหรือว่ามาพักผ่อนบรรยากาศริมทุ่งนานะคะ เจนก็แนะนำรสลินโฮมสเตย์นะคะ นี่เป็นบ้านเดี่ยว เป็นล็อกเป็นล็อกของใครของมันเลย บรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบราคาไม่แพงอย่างที่หนูบอกนั่นแหละ เจ้าของใจดีมาก มีอาหารเช้า มีห้องคาราโอเกะ แบบเจ้าของเป็นกันเองมาก ขนาดหนูมา หนูยังแบบเกรงใจ <laughs> แบบต้อนรับดีแฮง ตั้งแต่มาตั้งแต่มื้อวานนี้ มาตั้งแต่มื้อวานนี้นอนกะกินข้าวนำเพิ่นยามมื้อแลง แล้วก็ยามมื้อเช้าก็มากินข้าวร่วมกัน ก็รู้สึกว่า โอ้ย สบายอบอุ่นแท้หั้นนะ เพิ่นติดตาม เพิ่นเป็น FC เพิ่นก็เว้า เพิ่นก็ลมนำ เป็นกันเองแฮงค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็พามาดูบรรยากาศภายในรีสอร์ทประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง YouTube Mok Warunphat และก็ทางเพจเจนนี่สตอรี่ด้วยนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ